สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับวันนี้ผมมีเมนูง่ายๆมาลองทำนะครับนั่นก็คือ แกงกะทิใบเหลียงปลาดุกย่างนะครับเป็นเมนูง่ายๆเลยส่วนผสมไม่เยอะเลยนะครับมีอะไรบ้าง นี่นะครับส่วนผสมแรกก็ต้องเป็นพริกแกงนะครับ ผมยังคงใช้พริกแกงของ เอกอร่อยนะครับอันนี้เป็นพริกแกงกะทินะครับ ย้ำนะครับไม่ได้โฆษณาให้พี่เขานะครับแต่ผมลองแล้วอร่อยผมก็เลยเอามาลองอีกนะครับเพราะฉะนั้นฝากบอกเพื่อนๆไว้แบบนี้นะครับ ส่วนผสมหลักๆที่เราจะใช้วันนี้ก็ต้องเป็นปลาดุกย่างนะครับถามว่าย่างยังไงผมใช้เตา อบผมนี่แหละครับที่มีตัวเล็กๆเลยนะครับนี่นะครับ ย่างให้มันง่ายๆออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับที่เราจะใส่แกง นะครับ แล้วก็ใช้ของที่เหลือในตู้เย็นนะครับเอามาทำ นะครับแล้วก็ใบเหลียงนี่นะครับเดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ยากแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนผสมอย่างอื่นก็จะเป็นกะทิน้ำปลาน้ำตาลแค่นี้เองครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมใส่กะทิลงไป ผัดก่อนนะครับประมาณหนึ่งถ้วยครับ หลังจากที่กะทิเราแตกมันแล้วนะครับก็ใช้พริกแกงสัก สองช้อนเนาะ ผัดให้พริกแกงแตกมันก่อนครับ อันนี้พริกแกงเราแตกมันแล้วนะครับผมใส่กะทิลงไปเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยครับ แล้วก็ใส่น้ำครึ่งถ้วยนะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำแกงเดือดนะครับผมก็มาหั่น ปลาไว้ก่อนนะครับ เสียงไม่กุ๊บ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 เลย ตอนนี้แกงกะทิเราน้ำแกงเราเดือดแล้วนะครับผมก็จะใส่ผักลงไปเลยนะครับ ครับผักเราก็คือใบเหลียงนะครับ ช่วงนี้ก็กินง่ายอยู่ง่ายไปก่อนครับ ใส่ใบเหลียงลงไปแล้วเราก็ ปรุงรสเลยนะครับน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ กะเอานะครับ รสชาติเหมือนเดิมนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ รอให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ตอนนี้รสชาติยังไม่จัดจ้านนะครับ ผมใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่งนะครับ เพิ่มน้ำตาลไปครึ่งช้อน รสชาติได้แล้วเราก็ใส่ปลาดุกย่างลงไปเลยนะครับ ตั้งเคี่ยวไว้สักแป๊บนะครับ ให้น้ำซุปน้ำแกงเราเข้าไปในปลาย่างนะครับ อันนี้แกงกะทิเราพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตอนนี้แกงเราพร้อมลงถ้วยแล้วนะครับ ครับ โอ้โหกลิ่นหอม นี่นะครับ ใบเหลียง แล้วก็ปลาดุกย่างเราครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม แกงกะทิใบเหลียงปลาดุกย่างเรานะครับ พร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับ นี่นะครับ เมนูง่ายๆ ที่ผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ช่อง James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครั้งหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาลองทำนะครับ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ